ปุ้ยย้ำต้องนิ่งและอดทน ผมมีความรู้สึกเจ็บสุขทุกข์ขอบคุณทุกกำลังใจ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องดราม่าเรื่องรักเรื่องคบซ้อน แต่นักร้องหนุ่มมากเสน่ห์อย่างปุ้ย L.กอฮอล์นะครับก็ยืนหยัดหนักแน่นว่ายังคบหากับนักร้องสาวอย่างลำไยไหทองคำอยู่ และไม่ได้มีปัญหาอะไรทำเอาหลายคนนั้นพากันลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากมาย แต่ความคืบหน้าต่อมาก็ทำเอาแฟนๆช็อกหนักอีกหน เมื่อปุ้ยนั้นออกมายืนยันอีกรอบแล้วว่าได้เลิกลากันจริงๆ ผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นล่าสุดด้านหนุ่มปุ้ยนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกครั้งพร้อมแนบรูปของตัวเองโดยโพสต์ข้อความระบุไว้ว่ากำลังใจที่ผมพอจะตอบแทนคืนกลับให้ทุกๆคนได้บ้างเคยมีคนที่รู้จักกับผมและหลายคนชอบมาปรึกษาว่าเขาท้อมากๆบางครั้งเขาไม่อยากมีชีวิตต่อแล้วเพราะภาระเขาหนักปัญหาชีวิตก็เยอะไร้คนเข้าใจเขาแบกรับไม่ไหวผมเลยบอกเขาว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหวถ้าจะคิดสั้นก็คิดไปผมไม่ห้ามแต่ยังมีคนอีกหลายๆคนที่อยากจะเดินได้อยากยิ้มได้อยากมีดวงตาที่ได้มองเห็นใบหน้าคนที่เขารักอยากได้ยินเสียงคนรอบๆตัวเขาสักหนึ่งนาทีอยากได้ริมรสชาติของอาหารว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มมันเป็นอย่างไรบางคนแค่อยากจะลุกขึ้นมาเดินได้แค่ สองสาม ก้าวต่อวันซึ่งคนที่เขาเดินไม่ได้เขาคงนอนคิดว่าถ้าเขาลุกขึ้นมาได้เขาคงจะอยากเดินไม่หยุดแต่เรายังเดินได้ปกติแต่เรากลับไม่อยากเดินเรายังกินได้รับรสได้ปกติเรากลับไม่อยากกินเรายังยิ้มได้ปกติเรากลับไม่อยากยิ้มเรายังมีหูที่รับฟังเสียงได้ปกติแต่เรากลับไม่อยากได้ยินเรามีดวงตายังมองเห็นหน้าคนที่เรารักแต่เรากลับไม่อยากมองเรายังเลือกที่จะมีชีวิตได้แต่เรากลับไม่อยากมีส่วนคนที่กำลังสูญเสียชีวิตเขาพยายามยื้อทุกอย่างยอมเสียทุกอย่างเพื่อที่อยากจะรักษาชีวิตเอาไว้สุดท้ายทุกคนที่ผมพูดเรื่องนี้ให้ฟังยังมีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมขอขอบคุณทุกๆคนที่รักและเอ็นดูผมกำลังใจจากทุกๆคนยิ่งทำให้ผมมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลขอบคุณมากๆนะครับส่วนตัวผมผมก็มีความรู้สึกเจ็บสุขทุกข์เหมือนกับทุกๆคนผมมีเลือดมีเนื้อมีหัวใจเหมือนกับทุกๆคนแต่ในเมื่อผมเลือกที่จะเดินมาบนเส้นทางอาชีพคนสาธารณะแล้วผมก็ต้องนิ่งและอดทนให้ได้เยอะที่สุดอาชีพแบบผมผมยอมรับทุกคำวิจารณ์และคำตำหนิพร้อมรับคำชมและคำยินดีและน้อมยินดีรับทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับงานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนั้นได้ถูกเผยแพร่ไปแล้วนั้นทำเอาหลายคนนั้นแห่ส่งกำลังใจให้กับนักร้องหนุ่มกันอย่างมากมายพร้อมกับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอสู้ๆ